สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดปวกค่ะ ออกที่หัวนานะคะ ที่หัวนาจะมีป่ายูคาค่ะ นี่นะคะที่ดอกเล็กๆนี่กำลังออกนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศการเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ม่วนขนาดเลยหาเห็ด
เขาตาย เขาตายจีบอะไรเนี่ย
<laughs> นี่เห็ดปวกค่ะ ว้าว นี่ดอกกำลังบานแล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาเขาออกเขาก็จะออกติดติดกันอย่างนี้นะคะ ต้องค่อยๆดึงนะคะ บางทีดึงก็ก็ขาดเหมือนกันค่ะนี่ เวลามาเก็บเห็ดนะคะ ต้องมีมีดแหลมๆนะคะ มาจิ้มตรงข้างๆนะคะ เพื่อที่จะดึงเห็ดออกมา เขาจะได้ไม่ขาดนะคะ <laughs> กำลังออก ดึงแล้ววายขาดซ้ำอันนี้ออกติดกันอย่างนี้นะคะกำลังดอกตุมๆงามมากเลยนะคะ
ด้วย ไป
ไปละ
นี่ยามาเอา
ใจมูอยู่ใจ
นี่นี่นี่โอ้ยนี่ยานี่ตรงนี้ดอกหนึ่งด้วยนี่
บอกแล้วเนี่ย
เออ
เห็นไหมนี่
ไปย่างขามเหยียบมาก
โอ้ยยาเหยียบแล้วอย่าเฝ้านี่นี่นี่
อืม
นั่นพอมาเล่นมันยังได้หลาย
เนี่ยมันบ่ทันเบิดเด้อ
มันบ่สุดมันดึงบ่ออกเลยเผื่อ
นี่นี่นี่ยามึง
เออมันออกในจุ
ยาบ่เดี๋ยวมีดมาอันบ่
บ่
บ่
โอ้
เอาแต่เสียมหน่อย
แล้วเสียม
เออเอานี่ดอกหนึงนี่
โอ้มันมีกินเลยนี่แต่ว่าเขาว่ากินเห็ด
นี่บ่
เออ
มันหอมตัว
เออนั่นละยา
กินเห็ด
อืม
นี่ได้
นี่เราก็มาตัวนี้เห็นบ่นี่ตัวนี้ดกจ้ะออกหลายจนว่าตัวนี้
มันบ่ทันได้ออกเด้มองนี่
นี่นี่
มันเพิ่งจะออก ย่างย่างย่างเลยไปเลยมาก็บ่เห็นเลย บ่เห็นดอกนะพ่อใหญ่ดมแล้วเล่มเก่ายังมี
ยังมีอีกบ่
นี่เตยที่ในเถียง
อืม
โอ้มันละออกเป็นหมู่เนาะ
ยังไม่ออกเป็นนี่ไงยังบ่เบิดได้นี่
ยังเดี๋ยวเขาเอิ้นดิ
ตรงนี้อีกดอกหนึ่งได้นี่
อืม
นี่นี่นี่อีหยังนี่
อุ้ยนี่ก็ดอกหนึ่งบ่ต่อมันตัวเผื่อ
อืม
อุ้ยผู้ใดเลย
เอานี่เอาดอกนี้เอานี่ยา
ผู้ใดเลยเก็บไป
ยานี่ดอกนี้
โอ้หากใหม่น่ะต่อขามัน
เออเอาโลดมันกินได้อยู่มีสองดอกเอา
ตู้มันเฮ็ดตัวนี้มันบ่หา
หมดแล้วบ่
เบิดนี่นี่ดอกนี่เห็นบ่นี่เออนี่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 
เบี้ยในดอกนั่น
ยา
เปิดเปิดไว้นั่นก็หยานั่นไหม
ใช่นี่
เอออืมนั่นล่ะ
อืม
แต่มันบ่คือดอกใหญ่คือเห็ดละโงกเขาเนาะ
อันหากมันเล็กอยู่เนาะ
อืม
นี่เหลือแต่ตอมันตัวนี้ขามัน
ตอมันก็กินได้ตัว
นี่ค่ะ
บรรยากาศการเก็บเห็ดปวกเช้านี้นะคะ
เห็ดปวก อืม
นี่นะคะ เห็ดปวกที่เราได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ